สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะลินะคะ เลขที่ 21 ค่ะ วันนี้เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ หนูก็เลยจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ไข่ลอย ไข่จมนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำตะเกียบ แล้วก็แก้วสองใบนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ไข่สองใบค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกคือต้องเทน้ำใส่แก้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจะทำการใส่เกลือในแก้วหนึ่งนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ แต่อีกแก้วหนึ่งไม่ต้องใส่ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ขอคนแป๊บนึงนะคะ จะไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ลอยใช่ไหมคะ อันนี้จมค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าทำไมอันนี้จม อันนี้ลอย เพราะว่ามันคือวิทยาศาสตร์ค่ะ เพื่อนๆไปค้นหาคำตอบได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ไก่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจืด ไข่ไก่จึงจมน้ำ พอเราใส่เกลือลงไปในน้ำจืด น้ำเกลือจะทำให้น้ำมีความหนาแน่น มากกว่าไข่ไก่ เมื่อแรงลอยตัวเพิ่มขึ้น ไข่ไก่ก็จะลอย